Panasonic PT-AE8000 นะครับ มาดู trailer ของ Doctor Strange นะครับ ตัวนี้เป็น Full HD นะครับ ความสว่างอยู่ที่ 2,200 Ansi Lumen Contrast อยู่ที่ 500,000:1 เลยนะฮะ ภาพดูมีมิติมาก ข้อพิเศษของตัวนี้คือ เมื่อมันเป็นอดีตตัวท็อปนะครับ เลนส์ชิฟได้นะครับ ทั้งแนวตั้งและแนวนอน แล้วก็การซูม การโฟกัสเป็นระบบไฟฟ้านะครับ เครื่องสีดำสวยตามภาพ Insert ครับ เพราะฉะนั้นมันเหมาะกับห้อง Home Theater โปรเจคเตอร์แน่นอน ถ้าสนใจแวะมาดูได้นะครับ หลอดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ใช้ไปแล้วประมาณ 3,500 ชั่วโมง ตัวท็อปเน้นสวยๆ เน้นคุณภาพดีๆ ฟังก์ชันเยอะๆ มันยังไงก็ต้องตัวนี้ครับ
You break the rules to become a hero.
มาลองดูภาพแนวสว่างมั้งนะครับ Panasonic PT-AE8000 นะครับ อย่างที่บอกไปความสว่าง 2,200 Ansi Lumen นะครับ เจอกับจอ ALR Black Crystal นะครับ เกณฑ์ 0.8 เป็นไงมั้ง